สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JASMINNIIZ Channel นะคะ หายหน้าหายตากันไปนานมากเนาะจากคลิปล่าสุดนะ ไม่ได้เจอหน้ากันนานมาก แล้วก็ตอนนี้จะ comeback กลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนะของจัดเนี่ยก็จะเล่นในคอมได้แล้วนะคะ จะกลับมาดันแรงแน่นอน แต่ว่าช่วงนี้อาจจะอ่อนนิดนึงนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแต่งตัวตามสั่งกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคน เพราะว่าจัดอยากอัปเดตเทรนด์การแต่งตัวของสาวๆในเกม Free Fire ว่าเขาชอบใส่ชุดอะไรกันนะ แบบเขายังใส่ชุดเก่าชุดเดิมที่ใส่กันมา 2-3 ปีอยู่หรือเปล่า หรือว่าใส่ชุดใหม่กันแล้ว แล้วเราจะทำการไปทดสอบนะคะในย่านคนชิลค่ะ มาดูซิว่าชุดที่ทุกคนแต่งให้เนี่ยมันจะ popular หรือว่าจะเป็นที่ดึงดูดสายตาของหนุ่มๆในห้องหรือเปล่านะคะ ต้องมาลองดูอ่ะปะก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้จะมาแต่งตัวตามสั่งตัวละครผู้หญิงนะ อัปเดตกันนิดนึงว่าชุดผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาใส่ชุดอะไรกันนะคะจะไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้เขายังใส่ชุดเก่าชุดเดิมเมื่อสมัยก่อนที่มันฮิตๆกันอยู่ไหมอีพวกแบบก้ามทอง หัวจันทาหัวจิ้งจอกหัวอะไรอะอะไรสักอย่างนะจำไม่ได้แล้วของผู้หญิงมันมีอีกทรงนึงแล้วก็แบบกางเกงก็ต้องเป็นแบบปีกนกหรือเลดไลท์หรือว่ายากุซ่าอะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขายังใส่กันอยู่ไหมหรือว่าแบบเลิกใส่กันไปแล้วเขาใส่ตัวใหม่กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้เหมือนกันตีนมงตีนหมี่อะไรเงี้ยไม่ใส่แล้วอะไรเงี้ยหรือเปล่าเพราะรองเท้าใหม่มันก็เข้ามาเยอะมากก็อยากรู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์อัปเดตเป็นยังไงนะคะก็เลยจะให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกันแต่งตัวตามสั่งแล้วก็จะนับจากพลังโหวตนะว่าอันไหนโหวตเยอะสุดเราก็จะใส่อันนั้นนะคะแล้วเราจะเอาไปลองทดลองดูเนาะในย่านคนชิลว่าชุดของเราเนี่ยมันจะดูแบบอินเทรนด์หรือเปล่ามันจะตามเทรนด์ของ Free Fire ไหมแล้วจะมีคนสนใจหรือเปล่าใส่แล้วแบบดูรวยดูดีดูมีกระตังไหมเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง เนาะใครไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ ตัวละครจะขอเลือกเป็นไอริสทำไมถึงเลือกไอริสเพราะว่าปากของไอริสมันสีชมพูน้องจะไปอู้แทรกนะ ที่เลือกตัวไอริสอะไม่ใช่เลยหรอกเพราะว่าปากมันสีชมพูแล้วตามันอะคอนแทคเลนส์มันสีชมพูมันน่ารักหน้ามันดูหวานหน้ามันดูหวานหวานคิ้วๆแล้วทรงหน้าเบ้าหน้าแบบว่าหน้า เรียวๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากได้อันนี้ แล้วเราจะมาแต่งตัวตามสั่งกันนะคะโดยวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มจาก หัว ทรงผมพี่ว่าไว้ที่หลังดีกว่าเอาเสื้อเริ่มจากเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วค่อยมาเมคอัพกันทีหลังอย่างนี้แล้วกันเนาะ เสื้อ นะคะอุ้ยมันเสื้อวินก็ใส่ได้นี่หว่า อ่ะเอาเสื้ออะไรจ๊ะเดี๋ยวนี้ใส่เสื้ออะไรใส่แล้วจะได้ดูดีมีกระตังให้ผู้ชายมองบ้างน่าจะมีกล้ามลาวาของผู้หญิงเนาะเดี๋ยวก็คงมามั้งของผู้หญิงน่าจะหมดน้อยแต่ว่าจริงๆอันนี้ผู้ชายพี่ก็หมดน้อย สักทองยัง 3 ปีผ่านไปคุณจัสมินกลับมาเล่นนะคะ ยังคงประทับใส่แต่สักทองและที่ผ่านมาฉันเติมเงินซื้อไปทำไมเยอะแยะมากมาย 1,379 ตัวมีสักทองตัวเดียวจบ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  ชุดใหม่ที่เข้ามานี่คือไม่มีความน่ารักเข้าตา ดูดีมีสไตล์ in trend อะไรอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยเสื้อสีชมพูนี่เอยหรือว่าเสื้ออะไรอย่างเงี้ยชุดนักเรียนมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้อันเหลืองๆแบบโชว์หัวไหล่นิดนึงเนี่ยไม่มีหรอเนี่ยชุดลายเกล็ดปลาเนี่ยคือแบบไม่เข้าตามั่งเลยหรอ เสื้อติดหมีอะไรอย่างเงี้ย เสื้อติดหมีนี่คือแบบก็ไม่นี้เลยหรอ เดี๋ยวสรุปให้ก่อนตอนนี้มีอะไรมีชุดจะเข้จะเข้เอาไหมจะเลือกให้เลือกแค่3อันนะไม่เอาจะให้เลือกแค่2อันสักทองอ่ะคนพิมพ์บทเยอะสุดขออีกตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นคู่แข่งของสักทองมากๆอ่ะตัวไหน ชุดเป็ดอ่ะตอนนี้ชุดเป็ดขึ้นนำโด่งเยอะที่สุดเลยนะคะงั้น ชุดเป็ดจะเป็นคู่แข่ง ชุดเป็ดหน้ายิ้มนะคะชุดเป็ดหน้ายิ้มนะสักทองหน้าร้องไห้ชุดเป็ดหน้ายิ้มสักทองหน้าร้องไห้อันไหนเยอะสุดใส่อันนั้นโอ้โห นี่คือเป็ดนี่คือเราเลือกเป็ดมาเป็นคู่แข่งของสักทองจริงๆหรอ แล้วผ่านไปปี2ปีที่พี่ไม่ได้เล่นนี่คือยังคงสักทองกันอยู่เนี่ยนะ โอ้ my god อ่ะสักทองก็สักทองสักทองผ่านไปแล้วตอนนี้ขอกางเกงเก๋ๆบ้างขอกางเกงที่ดูดีมีสกุลดูดีมีราคาอันไหนก็ได้ที่มันใหม่ที่มันไม่ใช่ยากุซ่าที่มันไม่ใช่ปีกนกที่มันไม่ใช่เรดไรท์กางเกงปาโตปาโตนี่เห็นมีคนพิมพ์อยู่ปาโต ปาโตกับช้าง ปาโตคือกางเกงอะไรวะ ปาโตคือเกงแหละฉันนั่นแหละปาโตคือกางเกงอะไรอ่ะ กางเกงช้างดำอ่ะเดี๋ยวพี่ list กางเกงช้างไว้ก่อนตอนนี้คือช้างเยอะมากแล้วกางเกงช้างนะเขาเพิ่งเอาเข้ามาใหม่ในเกมด้วยนะคะในร้านค้าแต่พี่มีแล้วพี่ไม่ได้สุ่มนะรอบนี้เดี๋ยว mark กางเกงช้างไว้ก่อนแต่หากางเกงปาโตไม่เจอไม่รู้จักปาโตคือกางเกงอะไรอ่ะทุกคนช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมตอนนี้ช้างอ่ะฉันเก็บไว้ใน list ละฉันกำลังจะปักดาวมันแต่ว่าปาโตคือกางเกงอะไรหรอ อ๋อนี่หรอปาโตนี่มันกล้วย อาเปล่าปลาโต อาเปล่าปาโตเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงไม่เป็นของสีอะไรคะ อันไหนวะ เลยยังอะคะ จะกดเลยยัง ไม่น่าจะใช่ตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหมอันนี้มันชื่อกางเกงสตาร์บีดมันปาโตตรงไหน มันชื่อสตาร์บีด อ๋อสตาร์บีดชื่อเรียกเขาชื่อปาโตครับสีม่วงก็คือตัวที่พี่ใส่เมื่อกี้ถูกไหมคะ ตัวนี้ถูกไหมตัวนี้ถูกไหมกางเกงปาโตถูกต้องนะโอเค คือแชทมันอาจจะ delay นิดนึงเพราะว่าคอมเมนต์เยอะนะคะทุกคนวันนี้คอมเมนต์เยอะอะตอนนี้เรามีตัวนี้กับตัวนี้แล้วจริงๆเห็นมีสตาร์บรีสมาด้วยถามจริงนะกางเกงช้างมันเข้ากับปีกเอ้ยกล้ามทองเหรอ มันเข้าเหรอคะ รู้สึกถึงความแบบมันไม่น่าเข้ากันอยู่ในนี้เลยอะ งั้นเราก็จะต้องเลือกระหว่างกางเกงช้างกับกางเกงสตาร์บรีส ถูกไหม กระโปรงแดงเอมเบอร์เดี๋ยวก่อนนะพี่หาก่อน กระโปรงแดงเอมเบอร์ กระโปรงแดงเอมเบอร์กระโปรงแดงเอมเบอร์ตัวไหนวะเนี่ย ไม่มีหรือเปล่า ชุดที่จัดไม่มีคือกระโปรงเอมเบอร์สีแดงหรือเปล่าอันนี้ก็สีแดง มันคือกระโปรงสีแดงลายสกอต มันก็เลยแล้วที่มันมีสกอตเดียวอะสกอตที่อยู่ด้านบนอะ แย่ละ ไม่รู้จัก แย่ละพี่ไม่รู้จักอ๋อใช่ใช่ใช่ อ๋อมันเพิ่งมาถึงคอมเมนต์ที่บอกว่าใช่ เดี๋ยวก่อนนะคือตัวนี้ถูกไหม โอเคเนาะตัวนี้เนาะขอบคุณของขวัญค่ะใครไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะใช่นะ มี3ตัวนี้ช้างแอมเบอร์แล้วก็สตาร์บีสเกงปาโตมีอยู่3ตัวนะปาโตช้างใจช้างโอเคมาตอนนี้นะคะจัดจะเปิด text poll นะคะก็คือเปิดโพลให้นะโหวตกางเกงระหว่างกางเกงปาโตกางเกงช้างดำกระโปรงแอมเบอร์ให้ทุกคนเลือกกันกดในช่องแชทเลยนะจ๊ะกดในช่องแชทนะเพราะถ้าเกิดแกพิมพ์ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นนะกดในช่องแชทด้านล่างนะและเรียบร้อยค่ะ ผลโหวตออกมาแล้วนะคะกางเกงนะกางเกง173โหวตจากคน800คนนะคะไม่รู้พี่คิดว่าน่าจะมีคนที่ไม่ได้กด text poll อยู่แล้วก็พิมพ์งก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 มันไม่ขึ้นนะเว้ย ปาโต88คะแนนนำโด่งมาเลยรองลงมากระโปรงแอมเบอร์ตามมาด้วยอันดับที่3คือช้างดำฉะนั้นแล้วเราจะได้ใส่ปาโต ตัวนี้นะคะ ใส่กางเกงปาโตมันรัดเป้าอ่ะ <laughs> มันรัดเป้าไปนิดนึงว่ะแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่อะ ส่วนรองเท้า งดใส่ตีนหมี ขอเลยงดใส่เลยตีนหมีสีชมพู ของงดบ้าง มันเก่ามันดำมันไม่ได้ซักมันเหม็นตีน อันนั้นมันเหม็นตีนไม่ได้ละขอรองเท้าอันอื่น เกิบอะไรนะ เกิบงัวเกิบหมีขาวเกิบกระดาษเกิบไอ้เข้เนี่ยเฮ้ เกิบไอ้เข้เอาอะไรมาเข้าก่อนเกิบไอ้เข้มันสีเขียวไม่ใช่หรอ อันไหนรองเท้าเสือ อ่ะอันนี้คือเสือมาเป็นคู่แข่งเลยนะถ้าอยากให้ใส่อันไหนก็พิมพ์อันนั้นเข้าไปรัวๆเยอะๆเลยนะคะขึ้นอันไหนคือเราจะเลือกอันนั้นแต่ตอนนี้ขอหาเสือก่อน นะหาไม่เจอแล้วเสืออันนี้หรอ มันเข้าหรอ อ่ะอันนี้ให้ลองใครไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามนะขอบคุณของขวัญทุกคนนะขอบคุณค่ะหมีแพนด้าอันนี้ เอาดี รองเท้าผ้าใบนี่คือแบบคนพิมพ์น้อยมากที่แมวขึ้นมาเพราะคนพิมพ์น้อยมากแก เหมียว 2K พี่ก็ชอบรองเท้าคู่นั้นนะแกแต่ว่าเขาไม่เลือกอะดิแล้วรองเท้าอันนี้มันไม่น่ารักหรอ เนี่ยมันน่ารักจะตายแต่ว่าทำไมไม่ชอบกดดาวไว้ก่อนเดี๋ยวจะไว้ใส่ คู่แข่งของจระเข้คือตีนหมีแพนด้านอกจากแพนด้าก็มีเสือเสือยังจะเอาอยู่ไหม เสืออยู่ปะให้3คู่แล้วกันอะให้3คู่ หมีเสือจระเข้โอ้โหหมีเสือจะปะจระเข้ อันนั้นมันหนีเสือปะจระเข้อันนี้มันหมีเสือจระเข้ อันเดียวมาโหวตรองเท้าค่ะหมีเสือจระเข้อยากให้ใส่อะไรโหวตมาเลยอันไหนเยอะสุดใส่อันนั้นเข้าไม่เข้าก็อยู่ที่พลังโหวตแล้วถ้าแกคิดว่ามันไม่เข้าแกก็อย่าโหวตอันนั้นไปโหวตอันอื่นอันนี้เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะอันนี้คือรองเท้าเสือ เสือจะออกมาเป็นแบบนี้สีส้มปะแล่มปะแล่มอยู่ที่ตีน ส่วนรองเท้าจระเข้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ปะแล่มปะแล่มเขียวๆอยู่ที่ตีนนึกว่าขี้ใครคู่ติดตีนนะแล้วก็อันนี้เป็น รองเท้าหมีแพนด้ามันก็จะขาวๆอาจจะกลมกลืนกับชุดนิดนึงแต่จะก็มองว่าสีมันจางแต่ถ้าอยากจะใส่ก็แล้วแต่เพราะมันก็อยู่ใน list รายชื่อรองเท้าที่พวกแกโหวตมา ซึ่งตอนนี้เหลือเวลาโหวตอีก10วินาที10วินาทีสุดท้ายช่วยกันเลือกเลยค่ะจะใส่จระเข้สีเขียวจะใส่เสือสีส้มหรือจะใส่เป็นตีนหมีแพนด้านี้ก็แล้วแต่จะโหวตกันขึ้นมาเลย และแล้วนะคะผลโหวตของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขึ้นมาผลโหวตของเรานะเป็นหมีนะ หมีทั้งหมด 63% ของคนที่รับชมอยู่นั่นเองนะคะฉะนั้นแล้วเราจะได้ใส่รองเท้าตีนหมี แล้วทีนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องเลือกต่อไปนั่นก็คือทรงผมจะขอแค่2ทรงเท่านั้นที่ไม่ใช่หัวจิ้งจอกหัวจันทา ไอ้มัดโอ้ Mega Girl ใช่ Mega Girl ไม่เอา3ทรงนี้ไม่เอา สุดท้ายลองไปย้อนดูนะแต่งตัวตามสั่งผู้หญิงอะ อีทรงนี้ก็มาบ่อย จิ้งจอกแดงหัวจิ้งจอกที่เป็นสีขาวๆมีหู Mega Girl หัวจันทาที่มีเขา น้องมันไม่มีทรงอื่นน่ารักแล้วหรอ คือถ้าเอาทรงอื่นใส่ไปนี่คือผู้ชายไม่มองใช่ไหมหรือยังไง คือผู้ชายไม่มองใช่ไหมผู้ชายจะมองแค่3-4ทรงนี้จบชอบผู้หญิงแบบเหมือนกันไม่มีใครชอบของแปลกของแหวกแนวของใหม่ของอะไรที่มันแพงกว่านี้ไม่มีใครชอบแล้วหรอคือแบบก็จะชอบกันอย่างเงี้ยหรอ ทรงผมแมวทรงผมแมวคืออันไหนคะ อันนี้หรอ อันนี้ปะทรงผมแมว อันนี้เหรอคะน่ารักตะปุกตะปีตะมุกตะมีอันนี้ปะ หรือว่าอันนี้ นี่แหละทรงเก่าๆอะทรงใหม่ๆเขาไม่ค่อยสวยหรออ๋อนี่หูแมวหูแมวอันนี้หรออุ้ยอันนี้น่ารักดีนะ ใช่นี้ป้าที่พวกแกบอกว่าหูแมวอะ เอาไว้ก่อนไม่ใช่เดี๋ยวค่อยไปเอาออก หาไม่เจออีก สรุปทรงผมขอ2อันที่จะต้องมา battle กัน ถ้าไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะขอ2อันที่จะต้องมา battle กัน แมวอันแรกคืออันนี้ใช่ไหมถูกไหมอันนี้กับอันนี้2อันนี้ใช่ไหมที่เราจะแข่งกันระหว่างแมวสีขาวได้ลุคแบบ คุณหนูดูไฮไฮหรือว่าจะเป็น แกะ มัดแกะสองข้างกระต่ายหมายฝันที่ใส่แล้วจะดูให้ลุคแบบความซุกซนแสนซนนิดนึงอ่ะสองอันนี้นะงั้นเราจะแข่งกันสองอันนี้นะควิกโพมาค่ะใครเลือก ทรงผมหูแมวสีขาวอันนี้ให้กดหน้ายิ้มส่วนใครเลือก กระต่ายหมายฝันทรงผมนี้ให้กดหน้าร้องไห้ทรงนี้หน้ายิ้ม ทรงนี้หน้าร้องไห้ให้เวลา1นาทีโหวตแล้วเราจะเลือกทรงที่คนเลือกเยอะที่สุดระหว่างหูแมวสีขาวที่ให้ลุคคุณหนูดูไฮโซตรงนี้กับ ลุคที่เป็นมัดแกะสองข้างผมสีฟ้าๆม่วงๆอันนี้กระต่ายหมายฝันให้ลุคแบบว่าน่ารักซุกซน อ่ะ ได้ใส่กระต่ายอันนี้ แน่ๆเลยเพราะว่ามันนำโด่งมาเยอะมาก เยอะมากคนเลือกกระต่ายอันนี้อยู่ที่ประมาณ โอ้โห 70% 70% เลือกทรงผมทรงนี้กระต่ายนะคะกระต่ายตรงนี้ โอ้ก็ได้อยู่นะ กระต่าย ในเมื่อพวกเธอเลือกกระต่ายแล้วเราก็ต้องใส่กระต่ายแหละเนาะตามผลโหวตที่มันขึ้นหน้าจอมาให้เห็นนะเมคอัพแต่งหน้าเราควรจะมีเมคอัพไหม เราควรจะแต่งหน้านิดนึงไหมอยากได้ให้มันแบบปากสีแดงหรือว่าตาแดงๆอย่างนี้ หรือว่าไม่ต้องแต่งก็ได้เพราะตัวนี้มันสวย คิดว่าน่าต้องใส่ตาไฟหรือเปล่า อุ้ยเอาตานี้มาทุกคน ตาทอง เอาตาทองไหมตาสายฟ้าตาสายฟ้าใส่ได้เหรอคะ อ๋อตาสายฟ้าใส่ได้เอาตาสายฟ้าอันนี้ยอดฮิตตลอดกาลโอ้โหปังมากตาสายฟ้า ผ้าปิดปงผ้าปิดปากต้องใส่ไหมหรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะสวย ต้องปิดไหม เรามีเวลาอีกแค่แป๊บเดียวนะทุกคนเราต้องรีบเลือกก่อนนะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย เราจะไปย่านคนชิลไม่ทันนะคะเราจะใส่ตาไหนจ๊ะ หน้ากากไฟสีขาวไหม หรือว่าโนนิดไม่ต้องปิดตาไหมปิดตาหัวใจ อ่ะเดี๋ยวก่อนงั้นอย่างนี้ละกันตอนนี้คอมเมนต์มันไหลเราจะให้ทุกคนโหวตอย่างนี้ใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่นใส่แว่นหน้ายิ้มไม่ใส่แว่นหน้าร้องไห้ โอ้น้องส่วนใหญ่บอกว่าใส่ เราแพ้แค่ประมาณแบบ ใส่แว่นหรือหน้ากากให้เลือกมาแค่อย่างละหนึ่งอันระหว่างผ้าปิดปากกับแว่นให้บอกมาเลยผ้าปิดปากจะเอาผ้าปิดปากอะไรแว่นจะเอาแว่นอะไร เลือกมาพิมพ์มาแล้วเดี๋ยวเราจะมาโหวตกันก่อนที่เราจะไปย่านคนชิวไปล่อหนุ่ม ต้องมีคนโดนตกมั่งละว้าสวยขนาดนี้ คือคนโหวตแว่นมาเยอะมากแว่นหัวใจ ในคอมเมนต์บอกแว่นหัวใจเยอะมากแว่นหัวใจเยอะสุดในบรรดาทุกแว่นตอนนี้ แว่นนะส่วนแว่นแต่แว่นหัวใจมาละเยอะจัดอ่ะแว่นอะไรแว่นขาวหน้ายิ้มแว่นหัวใจหน้าร้องไห้เริ่ม แว่นขาวหน้ายิ้มค่ะแว่นหัวใจหน้าร้องไห้เลือกเลย กดเลือกกันมาเลยแล้วเราจะได้เลือกถูกแว่นใสน่าจะหมายถึงอันนี้ส่วนแว่นหัวใจน่าจะอันนี้ แว่นใสหน้ายิ้มนะคะแว่นหัวใจหน้าร้องไห้ค่ะ ตอนนี้ผลโหวตคือแบบสูสีมากห่างกันเพียงแค่หลักหน่วยหลักหน่วยเท่านั้นแว่นใสหน้ายิ้มค่ะแว่นหัวใจหน้าร้องไห้ค่ะอันนี้คือหน้าร้องไห้นะคะแว่นหัวใจอันนี้เป็นหน้ายิ้มนะคะโหวตกันมาเลยจ้ะโหวตมาให้เวลา1 นาทีในการโหวตเหลือเวลาอีก5 4 3 2 1ตัดสินค่ะ ตัดสินติ๊ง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  เรียบร้อยจ้ะแว่นหัวใจชนะด้วยคะแนน195ร้องไห้นะคะส่วนแว่นใส157ยิ้มเท่านั้นนะก็แพ้กันไป20กว่าแต้มใช่ปะ20-30 กว่าแต้มหมัดตอนนี้หมัดไฟเยอะสุดน่าจะต้องได้ใส่หมัดไฟแล้วเพราะว่าในคอมเมนต์คือพิมพ์คำว่าไฟเนี่ยเยอะมากนะคะผลรวมก็น่าจะได้เป็นหมัดไฟใช่ไหม หมัดไฟอันนี้เนาะหมัดโลกันอะทรงผมมีน้องบอกว่าจะใส่ผิดสีเหรอสีฟ้าเดี๋ยวก่อนนะจะขอหาก่อนสีฟ้ามันคือสีไหนอะสีนี้เหรอ สีนี้เหรอใช่ปะ อันนี้ปะ ถูกไหม นี่ถูกไหม อันนี้ ถูกใจใช่เลย อ๋อเราโหวตสีผิดมาตลอดเลยแต่ว่ามันคืออันนี้แหละที่พวกแกต้องการให้ใส่สรุปใหม่นะคะตอนนี้เราแต่งตัวถูกต้องตามที่ทุกคนสั่งมาแล้วนะทรงผมเขาเรียกว่าอะไรนะทรงผมกระต่ายหมายฝันกระต่ายอะไรสักอย่างสีนี้นะคะสีฟ้าแล้วก็แว่นตาหัวใจนะ หน้าเมคอัพเป็นสายตาสายฟ้าเสื้อเป็นสักทองนะคะแล้วก็ตัวกางเกงก็เป็นกางเกงปาโตนะแล้วก็เขาเรียกกางเกงปาโตเขาบอกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ รองเท้าเป็นรองเท้าหมี่แพนด้า เรามีเวลาไปเดินเล่นในย่านคนชิลเพียงแค่5 นาทีเท่านั้นทุกคน ทุกคนคิดว่าจัดจะสามารถตกหนุ่มแถวนั้นหรือว่าดึงความสนใจจากหนุ่มๆแถวนั้นให้แบบเข้ามาหาเราได้ปะจะว่าได้แหละ Sorry พี่โอ้ค้างเกมค้างเกมค้าง ทุกคนค่ะขอโทษนะ ตาอันนี้มันดูแบบว่าตาไม่ปกติน่ะเวลาใส่แว่นอย่างเงี้ยมันเหมือนคนตาเหลือก อ๋อถอดกระเป๋าโอเคต้องออกไปถอดกระเป๋าก่อน แต่งตัวมาอย่างดีแต่ใส่กระเป๋ามังกรติดหลัง พอแล้วไม่ต้องใส่หรอกกระเป๋าอะ ที่โหลดทรัพยากรเลี่ยงเนี่ยทำไมใครมาใส่ชุดเริ่มต้นอยู่แถวนี้วะเนี่ย โอ้โหคนนี้มีปักธงไม่ยอมอ่ะต้องมีเหมือนกัน ปักธงไม่ฟรีด้วยนะปักธงไม่เช่าด้วย ปักธง ถาวร นี่ กดแบบ ปักธงถาวร <laughs> ปักธงถาวรนะจ๊ะน้องชาย อ่ะปักใหม่ปักใหม่ ปักธงถาวรใหม่ <laughs> โอ้ย <coughs> แอค <coughs> นิดนึงนะน้องชายนิดนึงนะนิดนึงนะ นิดนึงนะ อ้าวแล้วคนที่ปักธงเช่าหายไปไหนแล้วเนี่ย ไอวินจะสู้เหรอปักแข่งกันสัก7 วันไหมน้องชายปักแข่งกันไหม7 วันไม่ต้องนอนน่ะน้องไอ้หนุ่มกลับมาดิ กุตีโอ้อันนี้ปักธงแคน ไปสู้ มา เฮ้ย ไม่ควรมาย่านคนชิวช่วงนี้มันดูไม่รวยเพราะทุกคนมีปักธงไปหมด มันไม่ควรมาช่วงนี้ อ๋อ คือตอนนี้ใครก็มีปักธงหมดอ่ะ ปักธงถาวร ไอวินเดี๋ยวน้องชาย มาจะปักแข่งพี่เหรอน้องชายมา สิ ปักธงถาวรนะมาดิ <laughs> อ้าวไม่มีใครคุยด้วยเลยอ่ะ น้อง เฮ้ยเสียงได้ยินเสียงปะ <coughs> สวัสดีค่ะเราสวยไหม สวัสดีจ้าคนสวยเราสวยเปล่าเนี่ยเราคนที่หัวโตๆเราสวยไหม อ๋อ คือเรามีปักธงถาวรน่ะชอบไหม ฮัลโหล ฮัลโหลปักธงถาวรจ้า ปักธงถาวรจ้า ปักแข่งกัน7 วันได้นะ เรามีปากธงถาวร
ไม่อยากบอกเลยว่าแกเสียลมแล้ว ร้อนกัน
ไม่มีใครคุยด้วยแม่งแมวคุยด้วยจะชัดเลย เอาไหมขออีกรอบหนึ่ง สวัสดีครับจะพูดเอง อ้าวไปไหน อ่ะ อ๋อต้องยืนนิ่งๆอ๋อดิ้นเยอะไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้แอค โอเคใครไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ อะไรเนี่ยแต่งตัวอะไรให้พี่เนี่ยไม่เห็นมีคนมาลุมเลย เรามีเวลาไม่เยอะด้วย มาถึงเริ่มจากปักธง แล้วก็กดท่าเอ้าทำไมพกท่ามาแค่นี้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เปิดไมค์ดีไหมเปิดไมค์หน่อย ประโคมประโคมมีทุกท่าดูหน้าพี่ไว้น้องชายพี่มีทุกท่าน้องพกมาแค่นี้ เอามาแค่นี้ก่อน โอ้ย <laughs> ตัวจริงเปล่า ตัวจริงครับ ตัวจริงครับตัวจริงครับผมตัวจริงครับ ตัวจริงไม่มีปลอมครับแคนอันดับหนึ่งประเทศไทยด้วยครับ กูเจออะไรวะเนี่ย ไม่ยอมไม่ยอม ท่าเยอะท่าเยอะไม่ยอมไม่ยอม <coughs> พอดีกว่าไม่ไหวละ นี่จะรั่ว มาโซนทีไรไม่เคยแบบกลับไปแบบปกติเลยรั่วทุกทีที่เข้ามา ไม่ไหวไม่ไหวพัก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 ใครไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอชมคลิปนะคะ ในบ้านแดงกันด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะได้ชุดนี้แล้วก็ไปเกรียนโซนมาก็สนุกสนานเฮฮากันเดี๋ยวไว้ว่าหลังวันนี้ต้องขอตัวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำห้องซ้อมแล้วนะต้องขอโทษทุกคนด้วยแต่เดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวพาไปเกรียนอีก เดี๋ยวพาไปปั่นเล่นอีกไม่รู้ว่าพี่ปั่นเขาหรือเขาปั่นพี่เนี่ยมาถึงปุ๊บอะไรนะ ได้เวลาไปรอบ ไปจ้ะจบ